ยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน ในวันที่โลกร้างความหวัง ไม่ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงไฟ ลุกขึ้นโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงไฟลุกขึ้นโช ดความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ช่องวุธกาฬสินธุ์นะครับเช่นเคยนะครับ ดีพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่ก็ มีเพลงมาฝากนะครับพี่น้องนะครับเพลง อ่าเพลงว่ากำลังใจนะครับ เพลง ของวง โฮปนะครับ เก่าๆนะครับพี่น้อง เป็นมา ฝากพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ลงหลายมือแล้วครับพี่น้อง ไม่ได้ลงคลิปลงเพลงหลายมือนะครับก็ ช่วงนี้ก็ ในอย่างนะครับ ก็ เครียดด้วยนะครับ ช่วงนี้ นะครับ <coughs> จะมีเตรียมเพลงมาฝากนะครับพี่น้อง ก็ เหตุการณ์ หลายอย่างนะครับ
วุ่นวาย
ครับ
เรื่อง เรื่องเยอะ
นี่ก็ ครับ นี่ก็มาเยี่ยมบ้านอาจารย์พ่อด้วยนะครับ อาจารย์ พ่อคมนะครับ แต่งเพลง หนุ่มกาฬสินธุ์อกหักนะครับ พ่อเป็นโซโล่ให้นะครับ <laughs> นอนโซโล่เลยนะครับ มือหนึ่งนะครับ <laughs> อาจารย์ พ่อคมนะแต่งเพลง เพื่อสนใจก็ ติดต่อได้นะครับหนึ่งเพลงก็ กำลัง หาเพลงอยู่นะครับว่าจะ มีเพลงไหน
เร็วๆนี้บ่
มา มาฝากเร็วๆนี้นะครับในวัยนี้นะครับ ก็ รอรับชมเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องนะครับ ก็ ซ้อมๆก่อนนะครับ ก็ การหลายอย่างเนาะนะครับพี่น้อง น้ำท่วมด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ ช่วง
หลายก็พื้นที่อุดรโรงเรียนก็
ครับ โควิดก็ ตั้งแต่ช่วงโควิดมาแล้วนะครับ <laughs> ก็ ก็มา เหตุการณ์ อันนั้นเนาะครับคุณพ่อ ที่ไหนนะครับ หนองบัวลำพูนะครับ ก็ เป็นกำลังใจนะครับ ผู้ที่สูญเสียนะครับกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็
นั่นแหละนั่นแหละพูดอย่างนั้นแหละ
ผู้ที่ สูญเสียนะครับ
ขาดกำลังใจ
ครับก็ ก็เครียดหลายวันเลยนะครับ ก็ ร้องเพลงก็ไม่ได้นะครับ <laughs> คลิปก็ไม่ได้ถ่ายเลย นะครับพี่น้อง ก็เครียดเหมือนกันครับ เสียใจนะครับ แสดงความเสียใจด้วยนะครับพี่น้องนะครับ ก็
เสีย
ก็
ลูกหลานไป
ก็มี เสียงเพลงแล้วก็กำลังใจนะครับอีกหนึ่งกำลังใจที่มอบให้นะครับ ก็ ถ้า ถ้ามี ที่ เยอะกว่านี้ก็ ก็จะได้ให้นะครับ แต่ตอนนี้มีแค่เสียงเพลงนะครับ แล้วก็กำลังใจนะครับ ถ้า น้องให้กำลังใจกันนะครับรักกันมากๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ ขอให้ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับพี่น้องครับ ยังไงนะพ่อ ก็ มีแต่สิ่งดีๆเนาะนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ พ่อฝากอะไรไหม ครับก็ ใจให้พี่น้องที่น้ำท่วมเลยนะครับ
ฝากกำลังใจ
ครับ
กำลังใจให้
ครับ
ทุกทุกท่านที่สูญเสีย
ครับผม ครับ
อาการ
ก็คุณพ่อก็เป็นกำลังใจนะครับ
เหตุร้ายที่ เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรน่ะ
ครับ
มีเด็กนักเรียนตายนะขอให้เป็นกำลังใจ
ครับ ก็เป็นกำลังใจ
ฝากกำลังใจไป
นะครับ
ให้พ่อแม่พี่น้องด้วย สูญ
ใจให้
แสดงความเสียใจด้วยครับ
พี่น้องนะครับ ก็ ทั่วประเทศก็ส่งกำลังใจไปเนาะนะครับ
อืมกำลังใจไปช่วย
ก็ ไม่มีแต่เรื่องดีๆนะครับ ต่อไปนะครับ อ่าก็ ใจให้พี่น้องที่น้ำท่วมเลยนะครับช่วงนี้ก็หลายอย่างเลยนะครับ น้ำท่วมก็ให้ น้ำลดไปไวนะครับ ก็ เป็นกำลังใจนะครับ ดี นี่ก็ มาอยู่บ้านนะครับไม่ไม่ได้ไป ทางค่ายเลยนะครับทางค่าย ตอนนี้ก็ไปช่วยน้ำท่วมด้วยนะครับทางค่ายกกแต่ก็ทีมงานก็ไปช่วยน้ำท่วมนะครับ แต่ผมก็ มา มาบ้านนะครับตรงนี้ก็มา อยู่บ้านก่อนนะครับ ก็ติดต่องานได้นะครับตรงนี้ก็ การออกพรรษาด้วยเนาะพ่อนะครับ ออกพรรษาพอดีนะครับ ติดต่องานได้นะครับพี่น้องนะครับ งานเล็กงานหน่อยนะครับ กำลังใจนะครับกำลังใจให้ค่าย กกแต้ด้วยนะครับพี่ปุ๊กพี่ดินนะครับ ผลงานเพลงผลงานคลิปนะครับแล้วก็ ทางพี่ไซตอนนี้ก็ นี่ก็ไปช่วยน้ำท่วมด้วยนะครับ ทีมงานนะครับ ฟาร์มสเตย์แล้วก็ ล่องแพรีสอร์ทก็ไปพักผ่อนได้นะครับไปผ่านไปทางอุบลพิบูล ก็ เป็นกำลังใจนะครับนี่ก็ เพลงมาฝาก cover กำลังใจนะครับ ก็ จะมีเพลงก็ ยังยังหาเพลงอยู่นะครับตอนนี้ ยังคุยกับอาจารย์พ่ออยู่นะครับ <laughs> ว่าจะ มีเพลงไหนนะครับ ก็ อีกสี่ชั่วโมงคือเก่านะครับพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยว พบกันในคลิปหน้านะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็ ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับ ความสุขโชคดี ปลอดภัยร่ำรวยนะครับสมปรารถนา ทุกประการครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับอาจารย์พ่อนะครับ นี่ก็ขอบคุณอาจารย์พ่อนะสถานที่นะครับ <laughs> เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับขอบคุณครับ